ค่ะก็ happy มากได้มาทำงานในวันเกิด ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะคาตี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู one day vlog ในวันเกิดของคาตี้นะคะ ว่าวันที่เป็นตรงกับวันเกิด 17 กุมภาเนี่ยคาตี้ไปทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ทุกคนไปดูกัน ตื่นเช้ามานะคะ อันดับแรกเลยก็เช็คมือถือก่อนค่ะ ก็เมื่อวานก็มีคนเข้ามา Happy Birthday แท็กมาเยอะมากๆนะคะ แต่ยังไม่มีเวลาไป repost เลยนะคะ เพราะว่าต้องลงงานก่อน เพราะว่าวันนี้มีปล่อยโปรโมชั่นของ Fat 2112 ในวันเกิดใช่ไหมคะ แล้วก็มีนัดกับโรงงานนะคะ เข้าไปเจอลูกค้าหน่อยนะคะ แล้วก็ประชุมโรงงานก็เลยแบบต้องรีบแต่งตัวนะคะ แล้วก็ถ่ายปิดจบคลิปที่เตรียมของให้น้องลีโอ เพราะว่าคอกเพิ่งมาส่งนะคะ ก็ทำหลายอย่างมากแล้วก็เคลียร์งานแบบกระจุบกระจิบนะคะ ได้แค่กระจุบกระจิบเดี๋ยวออกไปข้างนอกไม่ทันนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตาหน่อยนะคะ เตรียมของแล้วก็อัพ footage ของ vlog เตรียมของให้น้องลีโอ เพื่อให้ส่งให้คนตัดจะได้ลงทันในวันเสาร์ถัดไปใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วฝนตกนะคะกำลังเดินทางไปโรงงานค่ะ Life Innova อยู่ที่ลำลูกกาค่ะ พี่ใบเตยกำลัง FaceTime หาพี่ใบนะคะ เมื่อวานพี่ใบเตยเป็นคนแรกที่แท็ก story มาอวยพรวันเกิด <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้ repost เพิ่งมานั่งดู repost แล้วแม่ใบก็โทรมาแล้วเมื่อวานแบบถ่ายรูปเลยไม่ได้รับโทรกลับหาแม่ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอย่างนี้ใบเตยต้องได้รางวัลอะไรแน่เลย เพราะเป็นคนแรก
รางวัลอะไรดี <laughs> รางวัลได้รับชุดแฟดส่งตรงถึงบ้าน นี่ค่ะ ตอนนี้ถึงโรงงานแล้วนะคะ วันนี้ก็แบบมีลูกค้าเข้ามา visit หลายเจ้ามากๆนะคะ แล้วก็มีลูกค้านะคะที่ต้องการให้แบบทาง R&D นะคะ Presentation สูตรทาง Zoom ด้วยค่ะ ก็ประมาณ 4 เจ้าเลยนะคะ ช่วงนี้โรงงานเราฮอตมาก เพราะว่าคนเนี่ยคือมา visit นัดคุยนัดแบบอะไรตลอดเวลาเลยตอนนี้ หัวกระไดไม่แห้งเลยค่ะก็หลาย ๆ คนนะคะพอพัฒนาสูตรแล้วอะเขาอะถูกใจกับสูตรของเราเพราะว่าเห็นผลจริง ๆ เราอะใส่สารสกัดแน่นมากๆนะคะ แล้วก็ทีม R&D ของโรงงานเนี่ยไม่หยุดพัฒนานะคะ วิจัยสูตรกันแบบ 24 ชั่วโมง ถ้าติดตาม Instagram ของอาร์ตี้นะที่ก็จะมีการแชร์แบบสูตรใหม่ๆนะคะ ไปลง IG Story เสมอ เพราะว่าพอพัฒนาเสร็จนะคะ เราก็จะรีบอัปเดตสูตรเหล่านั้นเนี่ยลงไปใน IG ของLife Innova เลยนะคะ อย่างล่าสุดก็จะมีสบู่กัญชงใช่ไหมแล้วก็มี ชาไทยคีโตนะคะ แล้วก็มีเจลลี่ ซึ่งเจลลี่นี่ก็คือเป็นแบบรสต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจลลี่เป็นสูตรแบบดีท็อกซ์สูตรคอลลาเจน สูตรลดน้ำหนักนะคะ รสชาตินี่ก็คือทำได้แบบว่าเยอะมาก ซึ่งล่าสุดเนี่ยเป็นรสองุ่นสายพันธุ์ใหม่ที่ฮัตตี้ลองทานแล้วแบบเฮ้ยมันอร่อยมาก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 นะคะ ที่สำคัญนะคะ โรงงานเราเนี่ยผลิตสินค้านะคะ สามารถคุมต้นทุนนะคะ ให้ลูกค้าโรงงานเนี่ยไปทำกำไรได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นขั้นต่ำที่ไม่เยอะจนเกินไปทำให้นักธุรกิจรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเริ่มลงทุนแล้วก็เริ่มมีแบรนด์ได้แบบว่าสะดวกขึ้นนะคะ มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ ตอนนี้มีลูกค้านั่งคุยอยู่ เดี๋ยววันนี้มีพี่พลอยชวาเข้ามาหาด้วย นี่ค่ะ ลูกค้ากิตติมศักดิ์ที่เข้ามาพบนะคะ พี่พลอยชวา เป็นไงบ้างพี่พลอยวันนี้
ก็โดนทุบไง
<laughs> โดนโจกไปหลายอย่างมาก
เอ อขาย hard sell มาก
ใช่แต่เขาก็สนใจหลายอย่างนะ คือพี่พลอยนี่คือใส่ใจมากๆ
ถูก
คือต้องเอาอะไรที่เห็นผลจริง ๆ เขาถึงจะทำนะคะ
เออมึงพูดขนาดนี้กูก็ต้องขายแล้วมั้ง
ต้องขายแล้ว อยากรู้ว่ามีใครจะรอซื้อไหม
ไปทุบยากัน
ไปทุบยา เดี๋ยวคาตี้ไปตำยาให้เองนะ ของพี่พลอยรอซื้อได้นะที่ทุบยาหลังบ้านเอง
จริง ต้องทุบเลย
<laughs> อวยพรวันเกิดหน่อยแม่
Happy birthday นะ
จ้ะ
ขอให้ลีโอมาพรุ่งนี้
ว้ายยัง อย่าเพิ่ง
แล้วก็อาจจะไม่ได้ไป baby shower ขอแค่ QR code
ว้าย อันนี้ก็คือสายเปย์สุด
ใช่ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ไง2022 ค่ะ
ไม่ปรากฏตัวแต่ว่า
spoil เก่ง
SMS ตึง
ใช่ ใช่ SMS เด้งเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ พาแม่ชม product
เออ หลอกทุบกูอีกแล้วเนี่ย
หลอกถูกแล้วก็แม่หยี
งานในวันเกิดยันชั่วทอด
ขอให้เฮงๆปังๆธุรกิจของเรา เย้ เค้กจากหุ้นส่วนนะคะ น่ารักมากๆ มีผีเสื้อด้วย ทำงานวันเกิดก็จะได้กินเค้ก เดกันทำงานต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีซูมต่อค่ะกับลูกค้า ตอนนี้ก็กำลังประชุมกับทีม R&D อยู่นะคะ ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้จะเป็น Active นำเข้าจากอิตาลีค่ะ
ตัวใหม่เป็น Active นำเข้าจากอิตาลี อันนี้ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยในเรื่องของ moisturizer ค่ะ anti aging
อือหือ
ค่ะ ช่วยในเพิ่มความชุ่มชื้นกับผิวแล้วความยืดหยุ่นเนี้ยค่ะ
ค่ะ ซึ่งพวกนี้เวลาเรานำเข้าสารสกัดมา เราก็จะเอามา present ให้ลูกค้า เผื่อว่าลูกค้าที่เขาสนใจทำสกินแคร์อยากจะได้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ เขาก็สามารถเลือกนะคะ แล้วก็มาใส่ใน Product ของเขาได้
ก็อยากทำมากกินแล้วเห็นผลเวอร์
สุดปังเมโกะ
ขายดีมากเลยค่ะเพอร์โกพรีไบโอติกไฟเบอร์นะคะ ขอบคุณพี่แคตตี้มาก ๆ เลยค่ะ
<laughs> ลูกค้าเมโกะก็คือเห็นผลกันมากๆ นี่จะมาทำตัวที่2 แล้ว
เห็นผลกันมาก ๆ ไม่ปวดบิดแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ
โอเค อ่ะ ตัวที่ 2 นะ
Happy Birthday นะคะคุณแม่คนสวย
ขอบคุณค่ะกำลังจะทำตัวที่2ให้นะ
ตัวที่สองเขาชอบแล้วเดี๋ยว
รอนะ ค่ะ ก็เรียบร้อยไปอีกเจ้าหนึ่งนะคะ ประชุมซูม อันนี้ก็กำลังดื่มนมชมพูอยู่เป็นสูตรใหม่ของโรงงานนะคะ อร่อยมากทุกคน ซึ่งเป็นนมชมพูคอลลาเจนแบบหลายๆสูตรเราทำได้หมดเลยน้ำชงดื่มนะคะ ก็เมื่อกี้ประชุมซูมไปค่ะ ตอนนี้เราก็มีนวัตกรรมกัญชงนะคะแล้วแบบลูกค้าก็เริ่มสนใจที่จะทำเป็นสกินแคร์จริงๆเนี่ยมันมี benefit เยอะมาก แล้วมันก็เป็น superfood ด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่เดี๋ยวเราจะประชุมภายในกันต่อค่ะ เสร็จงานจากโรงงานแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้กำลังเดินทางไป Four Seasons ค่ะ มีนัดทานอาหารกับ partner โรงงานนะคะ ที่ห้องอาหารจีนอยากทานมานานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คือ struggle แกะแหวนไม่ได้นิ้วบวมอ่ะทรมานมากเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่ฮ่องกงนะคะ แล้วแบบจะไปโรงพยาบาลก็แบบโอ้โหดึกมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ไปหาวิธีที่ต้องใช้ด้ายมาทำดึงออกจากนิ้วคือเจ็บทรมานมาก วันนี้ขอให้ถอดน้องออกเลยเถอะกำลังแบบ รีบถอดก่อนจะถึงแบบมันเลือดจะไม่เดิน ก็วันนี้นะคะก็ happy มากได้มาทำงานในวันเกิดจริงๆก็เป็นสิ่งที่ชอบที่สุดในชีวิตคือการทำงานอะไรอย่างนี้ แล้วก็เมื่อกี้ก็ประชุมกับทีมงานต่างๆนะคะ เพราะว่ากำลังจะจัดงานbaby shower นะคะ แล้วก็ X กับงานเปิดตัวโรงงานไปด้วยเลย เพราะว่าคัตตี้เนี่ยใกล้คลอดมากๆแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะรวบยอดไม่งั้นมันไม่ไหวจริงๆนะคะ ในการแบบเชิญแขก2รอบนะคะ เพราะว่าแขกเพื่อนเราเนี่ยก็จะเป็นคนแบบคนเดียวๆกันนั่นแหละที่ต้องเชิญมา2งาน ก็หวังว่าลีโอจะไม่คลอดก่อน baby shower นะ นี่ค่ะ เราก็มาทานอาหารจีนกันต่อนะคะ ร้านนี้เขาบอกอร่อยมาก ยังไม่เคยมาทานเลย อยู่ดีได้ดูพลุฟรีค่ะ มีงานอะไรไม่รู้
อ๋อเป็น อ่ะเข้าไป คุณพ่อรออยู่
นี่ฮาวนี่ฮาว
สวัสดีครับ
ระหว่างที่แบบว่ารอทานอาหารนะคะ ชิมอันนี้ไปด้วยค่ะ เยลลี่นะคะ โรงงานมี 10 รสนะคะ ตอนนี้มีทั้งรสลิ้นจี่รสองุ่นรส passion fruit นะคะรสยูสุ รสแอปเปิลเขียวนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก อันนี้ที่กำลังชิมรส passion fruit อยู่คือกลิ่นแบบดีมากทุกคนคือเจลลี่อาหารเสริมของเราเนี่ยสามารถไปทำได้หลายสูตร ไปทำเป็นคอลลาเจนก็ได้ ไปทำเป็นดีท็อกซ์ก็ได้ลดน้ำหนักก็ได้นะคะ ลูกค้าคือเข้ามา visit นะคะ แล้วก็ผลิตไปแบบโอ้โหฮอตมากตอนนี้ สวยด้วยอร่อยด้วย กินเล่นๆจะหมดแล้วอะเดี๋ยวชิมอีกหลายๆรสเลย โรงงานเราทำอร่อยมาก ลูกค้าหลายคนที่มา visit นะคะ เขามีการได้ไป test ของหลายๆโรงงาน เขาส่วนมากจะบอกว่าของโรงงานเราอร่อยสุดเลยดีใจ
คุณแม่อวยพรสิคะ Happy birthday นะคะขอให้แคทมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ปังยังไงนะคะ
ค่ะ
เฮงๆปังๆนะคะ คุณแม่ลีโอ
ค่ะ
เจอกันอีกทีวันที่ 4ค่ะคุณแม่
โอเค
อ่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึง
หล่อ
รอรอ Make a wish นะอยู่
เค้กนี้ก็คือต้องกินเองหมดนะ
เออ
ปีนี้นะคะก็ขอ make a wish นะคะ ให้ลูกค้าของ Life Innova นะคะ ผลิตอะไรออกมานะคะ ก็หมดหมดหมดจนพวกเรานะคะ ผลิตให้ไม่ทันเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะไปสร้างอีกโรงเพิ่มให้เลยค่ะ ขายไปเลยนะคะ เดือนนี้นะคะลงของไว้แล้วนะ ต้องรีบมาผลิตนะคะ อาจารย์มาทำฮวงจุ้ยทุกอย่างให้ใครมาผลิตเดือนนี้นะคะ รับรองขายดีแน่นอนค่ะยินดีต้อนรับอายุน้อยร้อยล้านพันล้านคนใหม่นะคะ เย้